สวัสดีครับพบผมนะครับ AWK Gamer นะครับ ตอนนี้พวกคุณอยู่ในเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไม อานิ่งของผมถึงมีเริ่ม turn มาถึงมี3เกรดเลยนะครับ ไปดูที่เกรดแรกเลยนะครับ เกรดแรกก็คือ จะมีให้ กับทุกตัวนะครับ เมื่อเริ่มเปิด turn มา เกรดที่2ก็เมื่อถึงรอบเราเกรดก็จะขึ้นอีก1เกรดนะครับ แล้วเกรดที่3มาจากไหนนะครับ เกรดที่3มาจาก สายสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับ สายสัมพันธ์ของ ตัวเนี้ยครับ สายสัมพันธ์ของ กูหลงเจินซินนะครับ จะทำให้อานิ่งนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ attack ของ อานิ่งนะครับ จะเพิ่ม พลังโจมตีขึ้นนะครับ 5.5% นะครับ และฟื้นฟูพลังวิญญาณพิเศษ1แต้มนะครับ ตรงนี้แหละครับที่จะทำให้เกรดของผมเปิดมาได้3เกรดเลยนะครับ ต้องมี2ตัว นี้ก่อนนะครับ กูหลงกับเจินซินก่อนนะครับ เราจะทำให้
石落山涧水
ได้3เกรดนะครับ
七宝琉璃塔的光芒
แล้วถ้าเราอยากได้แบบเปิด ulti ได้แบบ2
永远不会熄灭。
turn ติดกันนะครับ เราก็จะต้องเป็นวงแหวนที่1นะครับ skill ที่1แหวนที่1นะครับ ถ้าได้ วงแหวน 50,000 ปีนะครับ skill นี้จะใช้พลังวิญญาณลดลง1แต้มนะครับ หมายความว่า อานิ่งนะครับ มีเกรด เริ่ม turn เลยนะครับ ของผมจะเป็น3เกรดนะครับ แล้วก็จะใช้ skill นี้ไป2เกรดแล้วก็จะเหลืออีก1เกรดนะครับ เมื่อเริ่ม turn ต่อไปก็จะขึ้นมาอีก1เกรดนะครับ จะทำให้ผมใช้ skill นี้ได้2 turn ติดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ด่านนี้เลยนะครับ ด่านยอดยุทธเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะครับ กดท้าทายไปครับ รอแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ กดต่อสู้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเริ่ม turn มาเกรดจะมีคนละ1เมื่อถึง turn ใครก็จะขึ้นอีก1นะครับ ตีไปก่อนนะครับ ตอนนี้อานิ่งผมมี2 gauge แล้วนะครับ เพราะว่าจะได้ของ passive ของ ตัวของ สายสัมพันธ์นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อถึงรอบ turn ก็จะเพิ่มขึ้นอีก1 gauge แล้วนะครับ ก็จะเป็น3 gauge เราก็กด buff ไปนะครับ มันก็ใช้แค่2 gauge นะครับ ก็จะเหลืออีก1 gauge turn หน้าเราก็จะใช้ได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ให้ถึงรอบอานิ่งนะครับ เห็นไหมครับ เราจะใช้ได้อีก1ครั้งเลยนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ กดใช้ไป
七宝光华。
เห็นไหมครับ แล้วก็กดใช้ไปอีก
真言，必胜。
机关不尽，
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่ถามมาว่าทำไมผมถึงเริ่ม turn ได้3 gauge ก็เพราะแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากใช้ combo จูจูชิงนะครับ แล้ว ไม่มีวงแหวน 50,000 ปี หรือว่าอานิ่งไม่ถึง2ดาวแดง เราก็ใช้ในตัวของสายสัมพันธ์แทนได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีสายสัมพันธ์นะครับ ก็ต้องจำเป็นอย่างมากนะครับ ว่าจะต้องให้
七宝琉璃塔的光芒
อานิ่งนะครับถึง2 ดาวแดง แล้วก็วงแหวนที่ 1นะครับ
永远不会熄灭。
skill ที่1ก็ต้องเป็น 50,000 ปีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ